อะไรนะ
เดี๋ยวชวนพี่ฟิล์มก็ได้พี่ฟิล์มอยู่นะ มีคนไหมมีคนไหม
ใครอะใคร
ฟิล์มพี่ฟิล์ม
ฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
อ๋อฟิล์มมาเดี๋ยวมา
ไหนใครทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
ล่าปีศาจ
ว่ายังไงครับ
เจมึงงัดกรอบไหม
แต่กางเกงเข้าวิน
แบ่งงัดร้านแล้วกู
อะไรนะ
ช้าเหลือเกิน
กางเกงเข้าวิน
ไอชวนมึงไปเอานี่ไอชวนมึงไปเอาบัตรเทรดมาพี่เอา BM ให้ปะ ไปเอาบัตรเทรดมาพี่โอนให้
มีอยู่พี่ในตัวเลขพี่เลขอะไร
มาพี่เลข931ว่าไงนะตัวเองบอกไงนะ
กางเกงเข้าวิน วินายกมา
ครับ
มาหาใครเนี่ย
ตัดสินแล้วนะพี่ไม่ผิด
ได้
เขามีหลักฐานมาแย้ง
ไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ครับของเขา
ของใครของสินใช่ไหม
ไม่ใช่ของสินของที่วาง
อ๋อ
ที่ไอตัวยืนอีโมอ่ะ
โอเค
ไม่ผิดครับ
ได้ครับนั่นก็ตามนั้นเลยครับ
ไม่ตรง
นั้นตัดสินไปเลยก็ได้
ตามนั้นเลยใช่ไหมพี่
แต่พี่ยังไม่คุยกับเขาเลยว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ก็ได้ครับนั่นก็นั่นแหละครับ แบนเลยเหรอวันนี้เลยใช่ไหม
อะไรพี่มันยังไม่รีบเดี๋ยวก็ รอหน่อยละผมยังรวบรวมอีก
โอเคครับ
ยังไงพี่ผมจะได้ไอ้นี่เลย
แป๊บนึงนะ
วางหน่อยครับวางหน่อยครับ ไม่อยากโดน หัวโดนรุ่นใหญ่เขากระทืบอ่ะ
ได้ปัดโกครับ
มันให้ไม่ได้
เป็นพวกติมอ่ะ วางหน่อยครับวางหน่อยครับน้องน้องน้องเจ้าวางพี่เบาหน่อย
อย่าเป็นยาอ่อนดิ
ไม่อยากโดนรุ่นโตกระทืบอ่ะ
อย่าเป็นยาอ่อนดิเฮีย
โอเคครับนั่นก็ตามนั้นเลยในประกาศเลยครับนายกนั่นก็ผิดไปตามนั้นเลยครับ
โอเคครับ
ครับครับ
เป็นใครสินเหรอ
อืมใช่
ไอ้สินโดนอะไรอ่ะ
สินโดนใบแดง
เรื่องอะไรพี่
เจมนี่ดิ
สวัสดีค่ะโลก
กูเพิ่งขึ้นปืนให้น้อง อย่างนี้จะโดนรีปะ
มันไม่ดีตัว
โอ้ยเหี้ยกูตกใจ
ไม่ก็ เราเตือนกันแล้วว่าอย่าบัฟเวลาเราบัฟเรื่องอารมณ์มันอย่างไงละ มันมีหลุดบ้าง
ไม่สิมันไม่น่านะไม่น่าหลุด
แต่มันผิดตรงที่ว่า
มันเราหลุดเอง
มันผิดตรงที่ว่าแล้วเราก็ไม่ได้ไปแจ้งเลยไม่ได้แจ้งอะไรเลยมีแค่แบบแค่นั้นเองก่อนหน้านั้นเยอะเลย
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
แล้วน้องชายกูอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะ
ไอติ่มก็โดน ไอติ่มโดนแล้วก็ไอคิวก็โดน3 คนแค่นั้นแหละ
ไอคิวโดนอะไรอ่ะ
ไอคิวโดนไดบาย
ไอติมโดนอะไร
ไม่โดนพี่เกียวไม่โดน
ไม่พี่มีฝั่งเรามีคนเป็นทหารนะพี่ใช่ไหม
ติมโดนใบอะไร
พี่เกียวเขาแย้งได้ไปดูมาแล้วไปดูมาแล้ว
โอเค
แล้วเขาแย้งไปยังเขาแย้งไปยัง
พี่สินน่าจะใบแดง
พี่เกียวอะแย้งได้
ไม่แล้วมันแย้งไปยัง
แย้งเดี๋ยวเขาแย้งเดี๋ยวเขาแย้งแย้งมันได้อยู่แล้วอันนั้นมันไม่โดน
ไอ้นั่นน่ะคือมันไม่เป็นปัญหาคือไอ้สินแค่นั้นเองไอ้ไม่ซีเรียสหรอกไม่โดนอ่ะ
เราหลุดเองพี่มันต้องโทษมันโทษใครไม่ได้พี่เราหลุดเอง
ตามนั้นแหละ
เตือนกันตลอดว่า
เอาไป3ใบมี3ใบ
ไม่อยากฟังแล้วไม่อยากฟังเรา ไหนอ่ะ
ติดตั้ม
ครับพี่
ของเราจะโดนเป็นใบส้มนะ
นะครับแล้วผมอันนี้คือเขาแจ้งมาแล้วใช่ไหมพี่แล้วผมแจ้งได้ปะตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขา
มันไม่ทันแล้วดิ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วหรอ
ใช่ครับ
ก็ผมคิดว่าเขาไม่น่าแจ้งอะไรผมเลยไม่แจ้ง
เราอย่าไปคิดอย่างนั้นดิเราคิดไม่ได้ใช่
แล้วก็คือแจ้งตอนนี้ไม่ทันแล้วถูกป่ะพี่
ใช่ครับ
ถึงมีหลักฐานก็ไม่ได้หรอ
มันเกิน24 ชั่วโมงครับมันอย่างที่ผมบอกว่าผมก็นั่งไอ้นี่นั่งดูกันมาก็ รอทางฝั่งทั้งคู่แจ้งมาก็ ไม่มีทางฝั่งไหนมาแจ้งมามีแค่ว่าตัวยืนอีโมแล้วก็ มีแต่ทางฝั่งเทียส่งมา
อะไรน้องไม่เป็นไร นะตามนั้นเราผิดเองอ่ะเราผิดก็ว่าไปตามนั้นแหละครับ ฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะเอารถมาเอ้ยอยู่กระดาษกลางมันดีมา
ไปแล้วพี่
อยู่มาแบบ
จริงนะ
อยู่แต่ว่าไม่ได้งัดไม่ใช่คนงัดแต่ว่าอยู่มันก็เหมือนคนงัดแหละ มึงจะให้กูงัดไหมล่ะ
ไอ้สิมันไปด่าว่าอะไรวะลิศ ไอ้สิมันไปด่าว่า
สองใบ
รวยแล้ว
คู่กัน เทไม่ช้าไม่ช้าเดียวได้
ชวนเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรแทงไหมอ่ะ
ว่าไง
ไอ้เหี้ยคนเรา
8 3 2ใบ
คนแก๊งเราแม่งเป็นพระจัดเลยไอ้เหี้ยนายกบอกแก๊งเราไม่แจ้งอะไรเลยไอ้ชัด
โหล ชุบดี
กูนึกว่าพระ
เหี้ยโหล
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
มึงรู้
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวกูจัดหนัก
ไม่มึงรู้ไหมเป็นพระอะไรพระผู้เป็นพ่อไง
โอ้โห
ไม่เป็นไรหรอก
ก็จัดให้มันไงพี่
พระผู้เป็นพ่อไง
นี่ก็รวบรวมหลักฐานแล้ว
ฮัลโหลพี่ต้น
เลข931
พี่ดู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 
แต่ว่า
พี่ดูพี่ดู
เอาไม่ขนาดนั้นได้ไง
น่ารักว่าน่ารักว่าน่ารัก
มีอะไรก็เราก็ส่งไง
ไปฝั่งนู้น
น่ารักว่า
ไอเฟรม
เฮ้ยมึงก็มาฝั่งนี้เลย
เรา
พี่
เรียกอะไร
โอเค อ๋อ
พี่ไปไหนกันเนี่ยพี่เกต
ไปปล้นกัน แต่งแบบนี้กูคงแบบไปเป็นพระมั้ง
เมื่อกี้นายกก็ลงมาบอกนะว่าฝั่ง
ผมว่าเดี๋ยวนี้แถวนี้มีคนเป็นพ่อพระนะพี่
ปีศาจเลยนี่ว่ามีปีศาจเลยนี่ว่า
เป็นพระแต่พระผู้เป็นพ่อมึงอะไรเงี้ย
ปีศาจกระทิงปีศาจลิงจ๋อโอ้โห
โอ้ขาดใครเนี่ย
อันนี้ก็มีเสือร้ายเหมือนกันนะพี่
ไปเลยพี่ลั่นเลยหิว
หิวป่ะ โอ้ยอะ ไปวอ17เดี๋ยว ฮัลโหลไอ้อเล็กมึงอยู่